ฮัลโหล
จ๋า
สวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ห้อง
ช่วงนี้ไปกินข้าวกับใครเอ่ย
กินกับเพื่อน
จริงดิดีแล้วดีแล้วหืม
เองเขาเหงามากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตกรอบได้แล้ว
มาเชียร์ด้วยนะมาเชียร์ด้วยนะ
สละสิทธิ์เลยได้ปะ
วันที่4 มีนาน่ะมาเชียร์ด้วยแล้วก็
เฮ้ยไม่ต้องประกวดแล้วไม่ต้องแข่งแล้วสละสิทธิ์เลย
มันทำงานไม่ได้หรอก
ไปกินข้าวคนอื่นไม่รู้ด้วย
ทำอย่างนี้ดิ เป็นกำลังใจให้ด้วยดีโถไปกินข้าวคนอื่นซะงั้นนี่แล้ววันที่4 มีนามาเชียร์ด้วยนะแล้วก็ เดี๋ยว
4 มีนาเดี๋ยวต่อยเลยมีสอบ
ก็หยุดอ่านหนังสือสักแป๊บมาเปิดทีวีดูมาเชียร์สักหน่อยแล้วกันเนาะ
อืมโอ้ยตายไม่ต้องเชียร์หรอกมีคนเชียร์พี่เยอะแยะไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากให้ไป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 